สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้คุณก็อยู่กับผม 7 รีวิวทอย ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Vital Bracelet Character Ultraman รวมไปถึงตัว VBM Card หรือ Dim Card Ultraman Tiga นะฮะสำหรับ 2 ชิ้นนี้นะครับ มันคืออะไรนะฮะขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ตัวนาฬิกานี้นะครับถ้านิยามสั้นๆ มันก็คือดิจิไวซ์ในรูปแบบนาฬิกาข้อมือนะฮะ และก่อนที่เราจะไปแกะกล่อง unbox กันนะฮะ ขอคนละ1ไลค์ให้ชื่นใจหน่อยนะครับผม ไปลุยกันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นดิ้นแกะกันเลย นี่ รักษากล่องนิดนึงนะ อุ้ย โดยใช้ไม้บรรทัด จุ๊บ นี่ ทำแบบนี้กล่องของเราก็จะไม่เป็นรอยยับนะครับผม นี่ เรียบกริบเอาไปเลยเต็ม10ว้าว ออกมาแล้ว แม่ตัว VBM card นี่ทำการ์ดสวยทุกอันเลยจริงๆนะฮะ ดูดีมากครับผม อันนี้เป็นคู่มือพร้อมกับตัว USB Type C นะครับผมที่ให้มาเพื่อชาร์จกับตัว Vital Bracelet นะฮะ โอเค ออกมาดูแต่ละชิ้นกันเลย เริ่มที่ตัว VBM Card 6 พี่น้องอุลตร้านะฮะสวยมากเลยนะครับผม ผมก็เพิ่งเคยจับเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ไม่เคยเล่นเลยครับตัว Vital Bracelet เนี่ย ไปดูชิ้นต่อไปกัน VS Memory เองล่อใส่มาแบบนี้เลย แล้วยังจะยังไงเนี่ยแบบนี้ละกันครับ ดันจากด้านหลังนะฮะ นี่ ดันจากด้านหลัง นี่ ออกมาแล้วนะฮะ พยายามครับผมอย่าไปจับตรงที่เป็นสีทองทองตรงนี้นะครับ อารมณ์เดียวกับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะ หรือว่าพวกการ์ดจอพวกเมนบอร์ดอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยจับกันนะ ตัวมือเราเนี่ยมันมีเกลือมีอะไรนะครับ มันจะไปทำให้แผงพวกนี้มีปัญหาได้นะ นี่ก็บอกไว้นะครับ สุดท้ายพระเอกของเรา Vital Bracelet ไม่ออก โอเค สายเป็นสีเทา เทาเข้มนะครับ ไม่ใช่เทาอ่อนนะ แล้วก็ตัวเครื่องเป็นสีดำนะ ปุ่มเป็นสีแดง สวยมากนะครับผม ถ้าเป็นเวอร์ชันปกติเนี่ยมันดำล้วนเลยนะ มันเรียบไปเลยนะครับ และตรงหัวเครื่องนะครับ จะเขียนว่า Ultraman 55 Anniversary นะฮะ ให้ความรู้สึกพิเศษครับผม ไม่เหมือนกับพวกตัวธรรมดาแน่นอน โอเค ต่อไปเราไปแกะตัวนี่เลย อุลตร้าแมนทีก้า Dim Card นะ มาซะหน่อยสิ ออกมาสิ ชึบสวยจริงๆนะฮะ ปึ๊บ ลองมาเทียบกันนะ ระหว่าง 6 พี่น้องอุลตร้ากับอุลตร้าแมนทีก้านะ เอากันไม่ลงจริงๆครับ แหมมันสวยทั้ง2ใบนะฮะ โอเค แต่ตัวหลักๆเลยมันไม่ใช่ที่การ์ดนะ มันคือนี่ Memory อันนี้แหละครับที่เป็นส่วนสำคัญนะการ์ดเนี่ยถ้าเราแกะออกแล้วนะครับเราจะเอาการ์ดไปใส่กับ Rabbit Card ก็ได้นะเอาไปใส่กับอะไรในชีวิตประจำวันก็ดูเท่ไปอีกแบบเลยนะโอเคคุณผู้ชมเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะเปิดสวิตช์ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะฮะ ก็จะมีสัญญาณกระพริบนิดนึงนะครับพร้อมกับแสงไฟนะมาด้านหน้านะครับก็จะนี่เขียนว่า Vital Bracelet พร้อมกับให้เราตั้งนาฬิกานะเราก็ใช้2ปุ่มนี้นะครับในการเลือกนะอันนี้จะเป็นปุ่มกดเลือกครับส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตกลงนะฮะตอนนี้เขาให้เลือกปีครับตอนนี้ปี 2022 แล้วนะฮะ เปลี่ยนเป็น 2022 แล้วกดตกลง ปุ๊บก็จะเลื่อนลงมาเป็นเดือนนะครับอันนี้เดือน1นะฮะต่อไปวันที่ 25 โอเคจากนั้นก็กดตกลง ต่อมาก็จะเป็นเวลานะฮะ ตี 5:30 เรียบร้อยโอเค จากนั้นเราก็ใส่ dim card นะฮะ โดยที่ดึงตรงนี้ออกก่อนครับ ออกไปแล้วนะฮะแล้วก็เลือก dim card มาใส่ครับผมขอเริ่มที่ตัว6พี่น้องอุลตร้าก่อนเลยนะเสียบเข้าไปจึ๊บ waiting นะฮะให้รอสักครู่ รอสักครู่ สักครู่กำลังโหลดข้อมูลอยู่ ค้าง อย่าไม่รู้ อย่าค้างโอเค VBM F10 เรียบร้อยดึงออกได้ จึ๊กโอเค จากนั้นก็ set your vital bracelet อ๋อเอาไปใส่ข้อมือใช่ไหม จัดไปเดี๋ยวนิ้วไปก่อนแล้วกันนิ้วไปก่อนแล้วกันนะ นิ้วไปก่อน นี่ครับผม กำลังวัดค่าพลังแสง complete เรียบร้อยฮะตอนนี้ผมยังเป็นแคปซูล Baby Boy Baby <laughs> Ultra อยู่เลย status คืออะไรกดเข้าไปดูอันนี้ก็จะบอกภาพรวมทั้งหมดนะฮะต่อไปอันนี้บอกชีพจรครับว่าเต้นครั้งล่าสุดเนี่ยเต้นไปเท่าไหร่นะครับของผม80นะฮะแล้วก็นี้เดินไป2ก้าวเดินไป2ก้าวอะไร ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยเนี่ยนั่งรีวิวอยู่เนี่ย ต่อไป กลับนะกลับและโหมดต่อไป โหมด partner นะฮะอันนี้ก็คือตัวที่เรากำลังเลี้ยงอยู่นี้แหละครับนี่ ยังเป็น baby อุลตร้าอยู่เลยเนี่ยเป็นไข่เล็กๆมองแทบไม่เห็นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ด้านข้างครับว่าตัว VBM card ของ6พี่น้องอุลตร้าเนี่ยมันมีกี่ phase นะบอกสตรง stat บอกว่าเคยชนะไหมได้ถ้วยไหมไม่เคยเลยเพิ่งเปิดเครื่องเลยนะ โอเค mission ยังไม่มี storage ก็ยังไม่มีอีกแหละ connect system นะ ก็จะมีเวลานะครับเราปรับไปแล้วนี่ มีอันนี้ wallpaper ครับสามารถเลือกได้นะแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนอันนี้สีฟ้าไม่ชอบเขียว ก็ได้ ส้มก็ดี แต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องของตัว VBM card ฮะ นี่ โอเคนะ เป็นรูปเมืองครับผม เล็กมาก มากๆนะ เล็กมากๆเลย ต่อไปก็เป็นแสงฮะ ชอบสว่างไหมล่ะ อันนี้ผมปรับ1นะ เพราะว่าถ้ามันสว่างกว่านี้เนี่ย คุณผู้ชมจะตาบอดนะครับดู 1นั่นแหละดีสุดนะ จะได้โฟกัสง่ายๆด้วยนะ โอเค เสียงนะครับ มีเปิดกับปิดนะ ไม่มีลดระดับเสียงนะครับผม ไม่ต้องคาดหวังนะ เปิดไว้ นะนี่คือลบข้อมูลของตัว VBM card ที่อยู่ในนี้ครับ เพื่อที่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น VBM card ตัวอื่นนะฮะ โอเค ลบเลยแล้วกัน cancel or no cancel ไหม ไม่ cancel all reset โอเค จัดไป โอเคหรือ ถามอีกรอบนะฮะ เพื่อความแน่ใจเพื่อแบบมากดเล่นนะฮะ โอเคดิ เราไม่ได้เดินไปไหนอยู่แล้วนะ เรารีวิวแค่ตรงนี้เราก็จัดไปครับผม ลบเรียบร้อยนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มใหม่นะครับ เหมือนเดิมนะ รีเซ็ตใหม่
เวลาเหมือนเดิมนะครับ 2021 ก็เปลี่ยนเป็น 2022 นะฮะ โอเค โอเค แล้วก็วันที่เหมือนเดิม นี่ 25 โอเค เวลากี่โมง กี่ยาม ตี 5:42
ตีห้า เอา โอ้ยเลย โอ้ย นอ
42 โหยาวเลย ยาวเลย 42 โอเค โอเค 43ไปแล้วกัน
ต่อไปก็เสียบ VBM card นะ รอบนี้ผมจะเสียบตัว Ultraman Tiga นะครับ จึกเข้าไป รอโหลด waiting waiting รออยู่ 2 จุดแล้วครับผม อันนี้ดูเร็วกว่าตัว 6 พี่น้องอุลตร้าเยอะเลยนะฮะ หลักๆแล้วผมก็ว่าจะเล่นตัวอุลตร้าแมนทีก้านี่แหละครับ ถึงซื้อแยกมาไง <laughs> อยากได้ตัวเรือนเป็นของสีนี้ แต่อยากได้ dim card เป็นของทีก้านะฮะ ก็เลยซื้อแยกมาครับผม โอเค complete นะ ดึงออกได้ เรียบร้อย ใส่นาฬิกาข้อมือ set your vital bracelet ไม่เซ็ต เอานิ้วไปแทนแล้วกัน หมาหอนเลย ได้แล้วครับ วัดค่าพลังแสง พลังแสงในตัวของคุณคือตีดีด complete นะ เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเป็นของตัว 6 เพดองอุลตร้ามันจะเป็นแคปซูลเบบี้เล็กๆใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ของทีก้านะครับ จะเป็นแสงนี่ แสงนะครับ ดวงน้อยๆนะฮะ แล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็นรูปปั้นหิน เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ตามด้านข้างนี้เลยนะ เล่นกันอีกยาวๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัว วอลเปเปอร์นิดนึงนะ เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยชอบอันนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเดิมเลย สเต็ปเดิม นี่ ของทีก้าจะเป็นเมืองครับผม เมืองตอนสว่างนะ โอเค แจ่มว้าว หรือว่า มันเช้าแล้วว่ามันเลยสว่าง อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับใครรู้ก็บอกด้วยละกันเพราะก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยโอเคตอนนี้เราก็เป็นแสงสว่างดวงน้อยๆในยามรุ่งเช้าอยู่นะฮะจอมันค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะคุณผู้ชมกล้องมันก็ไม่ค่อยโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ VS Memory กับใครเลยนะเนื่องจากว่าเรายังเป็นแสงดวงน้อยๆอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้อัปเกรดร่างไม่ได้เดินไปไหนเลยเพิ่งเล่นเนี่ยก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีแรงไปวิ่งนะ มีแรงไปเล่นจากตัวเนี้ย Vital Bracelet นี่นะครับผมบอกเลยว่า ถ้าผมไม่เล่นผมก็จะจ้างคนอื่นเล่นนะ <laughs> ผมขี้เกียจนะครับผมบอกความในใจเลยเนี่ย โอเคไปคุณผู้ชมพักผ่อนจะได้มีแรงไปวิ่งอัปเกรดร่าง Evolution กันไปสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ Next Review นะฮะสวัสดีครับ